ไปนี่จ้ามานี่จ้ะตำปูม้านี่ลงตัวปูม้าแล้วจ้ะปูม้า1 กิโลนะคะ จ้ะเดี๋ยวจะมาตำสู้กินเด้อพี่น้อง ลงมือกันเลยเนาะพี่น้องเนาะนี่คือบักพริกจ้า ตำใส่เข้าไป เอาแล้วปูกันจ้ะ น้ำปลา ใส่จากสองซ้อนไปเลย อันนี้น้ำปลาแดกนะจ๊ะน้ำปลาแดกแม่เรียนจ้ะนี่น้ำปลาแดกแม่เรียนจ้ะแซ่บเพื่อกัน ใส่เข้าไปจ้ะ สองซ้อน จ้ะ น้ำตาลปี๊บแน่จังหน่อย จ้ะ น้ำตาลปี๊บ จ้ะผงนัวใส่หลายใส่ไปใส่หน่อยใส่หน่อย พอ เดี๋ยวมันจะรุน <laughs> คนจ้ะคนก่อน ให้มันแตกก่อน หลังจากนั้นปาดบักนาวจ้ะ บีบปื้ด โอ้โหเนาะ เดี๋ยวก่อน ทำมาทำมา จากนี้นี่ไปเลย โอ้ยไปเลยค่ะใช้น้อยเอาไปเนาะ พูดแบบว่านี่ เอามาเอามา เอามาใส่ เอาไปคนนี้ เอาไปใส่ ใส่ นี่พวกใส่ไปเลยนะโทษค่ะคุณค่ะ เทเลยค่ะ เทเลยนะ ว้าว กราบสวัสดีพี่น้องปองปายสุภูทุกคนมื้อนี้มาพบพรกับผึ้งน้อยพาแซ่บอยู่แล้วจ้ามาเลยกับเมนูมื้อนี้ ตำคือเก่าจ้ะ ตำปูม้าแล้วจ้ะมื้อนี้ จ้ะ ขาใหญ่ๆตาแซ่บตาแซ่บ มื้อนี้กะขออโพดขออภัยเด้อบ่เน้นผักอีกเด้อมื้อนี้ ขอเน้นปูก็แล้วกัน มาหามาลองชิมมันกันเลย ชิมหมกถั่วใหญ่ จ้ะมะเขือหน่อยครับ เนี่ย สดน้ำมันกันเขาแหละ <coughs> มาซิมตอนมันเลยเฮา จ้ะปูมาใหญ่ๆ เนื้อสดๆ โอ้ยสั่นสั่นสั่นสู้เด้อพี่น้อง เนื้อมันเด้งดึงเด้งดึงแซ่บมาก ปูม้านี่มันเป็นปูม้าดิบมาได้จ้ะแต่ว่าเอาไปสะดุ้งน้ำให้มัน สะดุ้งน้ำร้อนเนี่ยมันแบบ เป็นปูสะดุ้งนะ ปูสะดิดสะดิ่ง ให้มันเป็นปูสะดิดสะดิ่ง มันก็แซ่บ คันเฮาสิมากินสดๆเลยมันแช่น้ำแข็งมานะจ๊ะมันแช่น้ำแข็งมา มันแข็งมาแล้วมันบ่แซ่บ เราต้องไปเฮ็ดให้มันสะดิ่งหน่อยจักหน่อย ดองมันก็แซ่บเด้อพี่น้อง บ่ค่อยมีหยังดอกแต่ว่า มันแซ่บ เบิ่งบักถั่วจ้ะเม็ดบักไง ซิมปูเนื้อหวาน ปูเนื้อหวานกันจ้ะ แซ่บเผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บ แซ่บพี่น้องแซ่บมามามาเด้อมากินนำกัน กัดมือบ่หื กัดมือบ่ บ่ตายบ่ มันหากัดมือคน เดี๋ยวกัดขึ้นซะเลยเนี่ย ปูสะดุ้งน้ำบ่สุกเกินไป บ่ดิบเกินไป แบบนี้นะแซ่บจ้ะเนื้อหวานดี ถึงจะแซ่มาดนกะหวาน หาเกิดเฮ็ดเป็นนะจ๊ะ แซ่บ จ้ะ ขายยังไงตัวยังไง สีกวัก สีกวัก จุ่มน้ำปลาแดกก่อนจ้ะ ลาวค่ะจุ่มน้ำปลาแดก <laughs> จุ่มน้ำปลาร้า โอ้ยเผ็ดพี่น้องเอาข้าวปุ้นซาวใส่ก่อน ข้าวปุ้นซาวใส่ก่อนเด้อเผ็ดแห้ง ตำจะหอมเปรย์ ตำจะหอมเปรย์จ้ะมันเข้าบ่เข้า แซ่บมัน ครับ น้ำตำหงหลายต้องจำกับข้าวปุ้นน้ำ เผ็ด ขี้มูกเฮีย ดอกมันๆนะพี่น้อง จ้ะ จ้ำน้ำ จ้ำน้ำปลาแดกแล้วก็ดูดตืด แซ่บ ถ้าเกิดเฮ็ดเป็นปูสะดุ้งมันจะดูดง่ายจ้ะ ออกเลย มันจะเป็นจังซี่ นั่นเห็นบ่ เหี่ยเลยจ้ะ เอาช้อนตักก่อน ทั้งหวานทั้งเผ็ด พริก 50 เม็ด บ่เผ็ดบ่เหลือ บ่เผ็ดบ่เหลือ ใส่ผักก่อน แซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ แซ่บเข้าถึงทรวง จ้ะ ใหญ่ๆ เลย ดูดตืด ดูดตืด กินน้ำก่อน โอ้ย ค่อยยังชั่ว โอ้โห ทั้งสิกินทั้งเอื้อม ครับ จ้ะ ตัวละ 10 บาทก็แซ่บได้ ดูดตืด อย่าคำพี่น้อง <coughs> อย่าคำจ้ะ ดูดตืด นะ ย่อย ให้ย่อย ให้ย่อย ซดน้ำ ซดน้ำตำบักหุ่ง อีกจะคำก่อน มาแล้วจ้ะ แซ่บ เป็นแก้เผ็ด กินแล้วมันหยุดบ่ได้ กินแล้วมันหยุดบ่ได้ บ่ไหว บ่ไหวละ บ่ไหวแล้วพี่น้อง ไปก่อน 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 ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย